ก.ไก่ไหม
ตัวไหน
กอเอ๋ยกอ
ใจ
ขอไข่
ดูแล้ว เขาตัวท้องเราตัวตายเข้าหน้า เดินถุงหลัง เราจะมาป่า ดูได้ได้เราได้ที่เขาจริงดีดังเราตามไม่หนี
ชออะไร
เธอยังกี
ชออะไร
ดุนเขาดุงเวดุน หาต่อทนเขายอนนี่ยอนให้หนูดักไข่น้อยรับหลง น้ำไม่
เหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่ไม่นะจ๊ะ ไม่นะจ๊ะ
เหม็นขยะอยู่ไหน บุญทำอะไร อ่านหนังสือเหรอ
ดู
อ่านหนังสือก่อนนอนเหรอ อ่านให้ฟังหน่อยเร็ว เอาก.ไก่ชี้ ก.ไก่อยู่ไหนชี้ชี้แล้วก็อ่านฮอฮูกตาโตอยู่ไหน เห็นไหม เห็นฮูกตาโตไหม
นี่
เห็นหรือยัง
กระโด
เห็นแล้วเหรอ
นี่ตัวไต่อยู่แล้วไปได้ เอาอันนี้ไหม เอาอะไรไหม อู้ ไรเลย นี่ตัวไต่เลย นี่ไต่บ้านนั่ง ไต่ใส่ไต่เลย อู้อู้ไป ใส่เลยไม่ หาไม่
ไหนก.ไก่อยู่ไหนเปิดหน้าที่หนึ่งสิเปิดหน้า ก.ไก่ตัวใหญ่ๆเลย ใช่ไก่นาบุญไหม ไก่มันร้องยังไง ควายล่ะ ม้าล่ะ หมูหมู แมว อะไรอีกเสียงอะไรอีก วัวมันร้องไงวัว
หมอ
เก่งเก่งเก่ง นกนกนกร้องไง นกนกมันร้องยังไง
รัก
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บ
ลิงล่ะ
จิ๊บจิ๊บ
เสือ นาบุญเป็นเสือเหรอ เป็นเสือหรือเป็นจระเข้
ตัวเด็ก
ไดโนเสาร์อะ ไดโนเสาร์กินอะไร
หินปูตัวดาว
กินพืชคอยาวด้วย นาบุญเหรอคอยาวหรือคอสั้น นาบุญคอยาวหรือคอสั้น <laughs> หัวเราะ นาบุญคอยาวหรือคอสั้น คอสั้นใช่ไหม นาบุญกินอะไร นาบุญกินข้าวหรือกินหญ้า บุญกินอะไรบุญกินข้าวหรือกินหญ้า
นี่น่า
กินหญ้าอ้าวกินหญ้าเป็นตัวอะไร
เป็นเสือ
เป็นเสือเสือมันกินเนื้อ เสือมันกินเนื้อ
ปูตำเลี้ยงบัว แต่พัวเฮียอะไร คืออา เลยจะไป โซลาไป โอ้สมัยดี น้ำไม่ดี